ครับ นี่เป็นจุดต้นเพลิงของไฟไหม้ที่ชุมชน พัฒนาบ่อนไก่เอ๊ะบ่อนไก่พัฒนาหรือ
พัฒนาบ่อนไก่
พัฒนาบ่อนไก่นะก็30หลังคาเรือนนะ แล้วนี่ก็คือเป็นลักษณะเป็นไม้มันก็เลยลามต่อเนื่องเร็วแล้วก็ลมแรงด้วย นะถ้าเกิดเราสังเกตคอนโดตรงข้ามเนี่ยขนาดคอนโดอยู่ห่างไปยังไอ้หน้าต่างเรายังละลายหมดเลยผมว่าเข้าใจว่ามันอยู่กลางคอนโดอ่ะพอเกิดไฟไหม้ปุ๊บลมมันหมุนข้างใน ก็แรงแล้วก็จะเห็นว่าทางมันแคบมากถูกไหมทางมันแคบมากเลยเพราะฉะนั้นการลากสายก็ไม่ใช่ง่ายมันมีหัวแดงอยู่ข้างหน้าก็จริงอ่ะสองสามหัวแต่ว่ามันก็ไปติดขัดเรื่องการลากเข้ามา ไอ้ถังแดงก็มีหมดอายุฉีดไม่ทันนะแล้วก็คนที่อยู่ช่วงกลางวันเนี่ยก็เป็นคนแก่ คนสูงอายุ
เอาน้ำเข้าไปข้างในให้เจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ
ไปเถอะไป นะผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำให้
รองเท้าระวังนะรองเท้าไม่ได้ safety
ครับ เอาอย่าเข้าไปเลยเข้าไปเถอะ ระวังนะครับระวัง
ส่งมาอีกอันนึงสิ
มาไปโอเค เดี๋ยวเราเดินไปครับไป
ขออนุญาตขอทางครับ
โอเคครับไป อันนี้คือน้ำที่ฉี่ก็จะ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ สถานการณ์ก็โอเคควบคุมเพลิงได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าเป็นไม้หมดนะมันก็เลยลามได้เร็วเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องเพลิงไหม้นะฮะ แล้วก็มันแคบมากนะเราเพิ่งพูดกันนะเรื่องเพลิงไหม้เราเพิ่งไปที่คลองเตยมาอันนี้ก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
ปัญหาอีกอย่างคือฉีดน้ำจากข้างบนลงมาไม่ได้
เอาทำไม
หลังคาเป็นสังกะสี
อ๋อ
ป้องกันหมดเลยฉีดได้ด้านข้าง
อ๋อหลังคาสังกะสีฉีดน้ำลงมาก็ไม่ลงถึงตัวดับเพลิง มันก็มีหลังคาเป็นคลุมอยู่ข้างบน เป็นไงครับเรียบร้อยดีนะ
ขออนุญาตแก้ปัญหาบอกปัญหาได้ไหมครับ
ได้ว่า
ถ้าไม่ชุมชนใหญ่ๆอ่ะช่วยกรุณาประสานเรื่องน้ำมันให้อาสาสมัครเจ้าหน้าที่ด้วย
น้ำมันไม่มีใช่ไหม
มันจะได้ทำงานได้ต่อเนื่อง
น้ำมันกับน้ำสองอย่างเอา
น้ำโอเคอยู่ครับ
มีไหมน้ำ ฝนตกหนักแล้ว ก็อาจจะช่วยเนี่ยสังเกตว่าพอนาฉีดน้ำก็อยู่ในเนี่ย โดนไหมบ้าน
โดนค่ะ
หลังไหนอะ
หลังไหน
นี่อาสาเหรอเนี่ยหรือไง
ใช่ค่ะ
โดนด้วยอาสาก็โดน
อันนี้เป็นอาสา ของหนูเป็นอาสาบรรเทาภัยคลองเตยค่ะในพื้นที่
ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นกู้ชีพ
ไม่เจ็บก็ไม่เป็นไรแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปแล้วไปลงทะเบียนข้างนอกนะครับโอเคนะโอเคให้กำลังใจนะ ไม่ แต่ก็อย่างนี้เอาชีวิตรอดก่อน ทรัพย์สินเดี๋ยวว่าอีกทีนึงไม่เป็นไร นี่ก็ฉีดก็น้ำรั่ว
อันนี้สายของอาสาสมัคร
อะไรนะ
สายของอาสาสมัครที่ด้วย
อ๋อสายอาสาสมัครเหรอเขามีตัวปั๊มออกมาใช่ไหม ของเราสาย
ของเราเนี่ยเขาจะเข้าไป
ที่ผอสำนัก ป้องกันใช่ไหมครับสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยท่านผอสำนักนะก็มาอยู่ในต้นเลย
ก็คุณผู้ชมครับขณะนี้น้ำก็ยังอุ่นอยู่เลยครับ
เรียบร้อยดีนะ
เท้าที่เหยียบลงไปก็สัมผัสได้ถึงความอุ่น
ประคองหน่อย
มีบางส่วนครับผม
ดูนะเฝ้าอยู่นะเฝ้าอยู่นะ
ได้ครับ
น้ำมีนะ
อันนี้เจ้าพ่อบรรทัดทองครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ยกีเนี่ย
วันนี้ฝากด้วยนะพี่
เจ้าพ่ออาสาสมัครบรรทัดทองฮะ
ก็จะมีควันอยู่บ้างนะ
มียาว อย่างน้อยประมาณ5 ชั่วโมงครับ
แล้วควบคุมนะ
ไม่จบ แต่ก็สีมันติดข้างล่างครับฉีดน้ำมันก็ไม่ลง
ก็จริงๆเราลงมาสักพักแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าขออนุญาตที่จะต้องทำงานก่อนที่จะ
เมื่อกี้ตรงนี้
ไลฟ์นะครับ
ด้านหน้านี้หมดครับเนี่ย
อาจจะได้เห็นภาพข่าวจากสำนักอื่นไปที่เรียบร้อยแล้วแต่เราก็ขออนุญาตทำงานให้เสร็จก่อน
ส่งสายขึ้นไปแล้วก็ฉีดออกมา
ครับบล็อกอยู่
ตรงนี้มีหัวแดงไหมตรงนี้มีหัวแดงไหม
มีครับมีหัว
มีหัวมีสามหัวนะตรงนี้พระรามสี่แล้วก็ชุมชนนะ แต่ทางมันแคบไง
ก็ได้รับ แจ้งมาว่าขออนุญาต เติมน้ำมันขออนุญาตการสนับสนุนทางน้ำมันและน้ำเพิ่มเติมนะเพราะว่าน้ำมันอาสาสมัครไม่มีเพียงพอสำหรับ ปั๊มที่จะตัวฉีดนะครับ
เดี๋ยวไปลงทะเบียน
จะไปตรงไหนก็มีแต่ชาวบ้านต้อนรับครับท่านผู้ว่า ไปตรงไหนก็มีแต่ชาวบ้านต้อนรับ
ตื่นเต้นเลยเหรอ แล้วขายของที่ไหนกันเนี่ย
ขายอยู่ตรงนี้ขายอยู่ตรงนี้
แล้วรู้ไงตื่นเต้นตอนรู้ว่าไฟไหม้ว่าไงวิ่งไปดูว่า
ก็วิ่งเข้าไป
แล้วบ้านใครรู้
วิ่งแต่ไม่ได้อะไรออกมาเลยค่ะบ้านญาติเนี่ย
อ๋อ แล้วรถดับเพลิงมาเร็วไหมฮะ นานไหม
พอสมควรครับ
ใครโทรแจ้งเราโทรแจ้งป่ะ
มีพี่ข้างในก็โทรแจ้งบ้านข้างในก็โทรแจ้งค่ะ
ครับ โอเคสู้ๆนะ เดี๋ยวมีอะไรเข้าไปข้างในเดี๋ยวเขาจะมีศูนย์ช่วยอยู่ข้างในนะ ให้กำลังใจนะ ขอบคุณนะ
ไปไหนครับ
ไป
แต่เมื่อกี้ได้ใช้แหล่งน้ำบริเวณนี้ครับของคอนโด
อ๋อนี่ด้วยนะนี่ก็มีถังน้ำอยู่
แหล่งน้ำเนี่ยแหล่งน้ำหลักที่
ฉีดข้ามมาเนี่ย
ครับ ฉีดข้ามไปด้านใน เป็นแหล่งน้ำหลักที่ใช้ในการดับเพลิงด้านหลัง
สวัสดีครับพี่การเคหะ
บัณฑิตธรรมครับเป็นเคหะอยู่ที่บ่อนไก่นี่ครับ
เรียบร้อยไหมครับ
ครับเรียบร้อยในส่วนของเคหะเนี่ยเรียบร้อยครับ
โอเค
ที่ปัญหาก็คือเป็นส่วนของในส่วนของที่บุกรุกในสลัม
โดนมาตรงนี้หน่อย
ครับ
ไม่เป็นไรของเราก็โดนตัดไฟไหมครับเนี่ย
ไฟโดนตัดตอนนี้ไฟมาปกติแล้วฮะ
เพราะว่าไกลฟ้านครหลวงเขาบอกเขาจะคืนให้แล้ว
เพราะว่าเราได้มีการซ้อมแผนหนีไฟอยู่ในใส่ในปลอดภัยหมด
ดีครับ
คนป่วยคนชราคนพิการผู้ป่วยติดเตียงเอาลงมาหมดแล้วตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับ
โอเคแล้วก็ช่วยดูชุมชนหน่อยนะคนที่เขาโดนช่วยอะไรได้ก็ช่วยกัน
ครับ
นะครับ
อันนี้ตอนนี้มี ท่านผู้ช่วยหนึ่งมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่ามอบหมายให้มาดู
โอ้ดีเลยครับดีเลยครับ
ในเบื้องต้นนะคะ เราก็ได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของน้ำประปา
ดีครับ
เป็นการที่จะ
ช่วยเหลือกันนะ
ช่วยเหลือกันค่ะแล้วก็นโยบายท่านรัฐมนตรีสั่งการมาว่าก็ให้เตรียมห้องว่างไว้เผื่อรองรับ
โอเค โอเคครับขอบคุณมากเลยครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะเพราะว่าก็ชงมีผมว่าหลายคนไม่มีที่อยู่คืนนี้
ค่ะรองรับตามนโยบายขอบพระคุณค่ะท่าน ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดูว่าช่วยกันแต่ว่าเอาของเราจัดให้ก่อน
ใช่ค่ะท่าน
ถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวว่าอีกทีนึง
ได้ค่ะท่าน
ครับ
ค่ะ
ยินดีเลยครับช่วยเหลือกันนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สงสารเขาว่าโอ้บ้านไหม้
ตอนนี้ผู้เดือดร้อนจะอยู่ที่ศูนย์เยาวชนครับ
มาเดี๋ยวไปดูหน่อย
ไปดูครับ เพราะเบื้องต้นเนี่ยเราจะได้จัดว่าคนไหนมีความประสงค์อะไรซึ่งห้องเราเตรียมพร้อมไว้มีครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่อันนี้ค่ะ
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่เหลือค่ะ
เฮ้ย
ใช่ไอ้บ้านที่ท่านว่าไปเมื่อกี้ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเหลือแต่ทาง
แล้วอยู่กี่คน
ถ้าที่บ้านที่ผมชี้ให้
น่าจะประมาณ10
อ้าวเหรอ
ดูอะครับที่อยู่ประมาณ10 คนที่บอก
แต่ไม่มีใครเจ็บนะ
ไม่มีค่ะ
โอเคให้กำลังใจทำงานที่ไหนเนี่ย
ทำงานที่ พระราม 9ค่ะ
แต่ก็ยังยิ้มได้นะ
ครับผม
โอเคมาสู้ๆสู้ๆนะ
แล้วตอนนี้ไปลงรายชื่อที่ศูนย์
ลงแล้วค่ะ
ลงแล้วนะครับ
โอเคสู้ๆนะ
แล้วไงเดี๋ยวก็ประสานงานกันอีกทีหนึ่ง
ลงทะเบียนที่ศูนย์
สู้ๆนะทุกคน โอเคไปลงทะเบียนก่อนไป สวัสดีครับเป็นไง โดนไหมเนี่ย โอเคดีแล้ว คนมาขอถ่ายรูปนี่ไม่โดนเพราะยังมีอารมณ์ถ่ายรูปอยู่
อืม
สวัสดีครับ อยู่ไหนเนี่ยบ้าน
อยู่ในบ่อนไก่
โอเค
เลี้ยงแมวจรเยอะอยู่
อันนี้แมวจรเหรอก็ไม่ดีเอาระวังรถก่อนเขาจะไปนะ
ก็บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ พามาดูสั้นๆ
คือจริงๆแล้วชุมชนเนี่ยก็ชุมชนที่อยู่ใกล้สถานีดับเพลิงบ่อนไก่มากเลยผมว่าเกินไม่เกิน600 เมตรนะมั้ง อันเป็นรถก็ดับมาเร็วนะแต่แล้วมันก็
มาเร็วครับรถดับเพลิงมาเร็วมาก
แล้วก็มีหัวแดงทั้ง3หัวนะแต่ว่ามันอาจจะว่าทางเข้ามันยากอ่ะเพราะทางมันเล็กมันท่อมันเข้าไปยาก
ครับ
นะมันก็เป็นตัวปัญหาที่จะเริ่มดับช่วงแรกยากแล้วผมว่าพอเป็นไม้ปุ๊บเนี่ยมันไปเร็ว เพราะอันนี้ก็ดูให้เป็นบทเรียนเหมือนกันแล้วก็ผมว่าช่วงนั้นมันคงไม่มีใครอยู่บ้านนะ
ครับ
อาจจะมีแต่คนแก่ช่วงบ่ายโมงครึ่ง
ช่วงเห ตุเพลิงไหม้เนี่ยพอดีผมอยู่ตรงนี้พอดี
อ้าวแล้ว
ผมก็เลยให้บ่อนไก่เนี่ยรถบ่อนไก่เข้าพอเข้าปุ๊บเขาก็ต่อหัวดับเพลิงแล้วก็ใช้น้ำจากตัวอาคารเรา
ด้วย
ช่วยไปก่อน
ไม่ทันนะ
ไม่ทันครับ
เร็วมากเลยนะ
ครับเร็วครับ
ลมแรงด้วยเขาบอก
ลมแรงครับ ซึ่งบ้านพระรามสี่เราเนี่ยเรามีช่องหนีไฟด้านหลังให้กับชุมชนอยู่แล้ว
ไม่รู้เห็นไหมเห็นไม่รู้อยู่
เราทำประตูไว้ให้ครับทำไว้ให้พร้อมเลยเพราะว่าเคยเกิดเหตุอย่างนี้มาแล้วหลายครั้ง
เจาะรูไว้ แล้ว
ครับก็เลยมีการเตรียมพร้อมไว้ตลอด
สาเหตุหลักของการเกิดในครั้งนี้คืออะไรครับอาจารย์
ผมว่ามันก็เกิดจากต้นเพลิงแล้วเพลิงผมว่าไม้มันเป็นบ้านก็เป็นไม้เยอะไง
ครับ
แล้วก็หลังคาเป็นสังกะสีด้วย
ครับ
บางทีปุ๊บฉีดน้ำไปมันก็ไม่ลงมาที่เชื้อเพลิงมันก็ไหลลงหมด
จากทางนี้ได้มาไปทางนู้นเลย
ใช่แล้วมันก็ไปปุ๊บแล้วลมแรงลมมันตีอ่ะ แล้วทางมันแคบ ถนนใหญ่จริงแต่ทางเข้าบ้านมันซอยแคบก็ต้องลากเข้าไปอะไรเงี้ย
แล้วในส่วนของการดูแล
เนี่ย
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ผมว่าก็เข้าสู่อาชีพก่อนที่อยู่อาศัยอยู่แน่นอน
ก็คุณผู้ชมครับก็ขณะนี้มันมีเหตุเพลิงไหม้นะครับ ก็ พอทราบเหตุ แล้วนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นซึ่งมันก็แก้ไขอะไรไม่ทันแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียน
เป็นกลุ่มที่เหมือนกับ
ในอนาคตกันต่อไปครับ
บ้านเสียหายนะแต่ก็โชคดีที่มันมีศูนย์สาธารณสุขมีศูนย์เลี้ยงครับเลี้ยงอาหารรับเลี้ยงเด็ก นะแล้วก็มีศูนย์เยาวชน ก็ได้พอดูแลไปได้ระดับหนึ่ง
เท่าที่อาจารย์ประเมินด้วยสายตาครับคิดว่ามีความเสียหายอยู่ประมาณกี่ครัวเรือนครับ
เขาบอก30
ประมาณ 30
เห็นก็เป็นบล็อกเห็นเลยไม่
ระวังเชือกนะครับ ระวังเชือกนะ
มาลูกมาบ้านอยู่ไหนเนี่ย เร็วแล้วเร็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 ว
ผู้ที่ประสบ ภัยจาก เพลิงไหม้ครั้งนี้ครับ
โอเคครับ ไปไหนเนี่ยเขาไปนี้นี่
เดินตรงนี้ครับ
ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะจบการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้วันนี้ก็พอทราบรายละเอียดในเบื้องต้นแล้ว ก็ขอเก็บเป็นบทเรียนครับคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อพัฒนาและ ป้องกันกันต่อไปครับ
แล้วก็ไปศูนย์เยาวชนบ่อนไก่นะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานต่อครับในการเตรียมพร้อมสำหรับการดูแล
เอาลงทางหน่อย
ผู้ประสบภัยครับ ก็ใครที่ต้องการช่วยเหลือก็สามารถติดตามได้ตามข่าวต่างๆนะครับว่าสามารถ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไรได้บ้าง
สวัสดีครับ
นะครับในส่วนของเอกชนแต่ในส่วนของรัฐ
กลับบ้านเหรอพวกเรา
อาจารย์ก็ได้จัดเตรียม
กลับไปดีนะ
ทุกอย่างไว้
ถ้าแบบนี้มีพี่น้องประชาชนที่อยากจะนำ
ที่จะดูแล ผู้ประสบภัยนะครับ
บริจาคเนี่ยสามารถนำมาให้ได้ที่ไหนนะครับ
มันก็มาที่ศูนย์เยาวชนนี่แหละ
ก็นำมาที่ศูนย์เยาวชนได้เลย
แต่ก็เดี๋ยวผมว่าดูเราดูแป๊บนึงนะว่าขาดเหลืออะไร เราจะได้ไม่ต้องลำบากเดินทางมาเดี๋ยวดูก่อนแล้วเผื่อเขาจะประกาศว่าขาดเหลืออะไรนะครับ
อาจารย์เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะอาจารย์
โอเคลาก่อนนะพวกเราก็ระมัดระวังนะครับแล้วผมว่าก็ดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องอัคคีภัยให้ดี นะมันก็เป็นสิ่งที่ อันตรายแล้วก็เกิดความเสียหายมากแล้วเดี๋ยวผมคงอยู่ที่นี่แหละดูแลพี่น้องประชาชนก่อน
ใช่ครับ
โอเคครับไม่ได้คุยกันมากนะเพราะวันนี้วุ่นวายนิดนึง
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยครับคุณผู้ชมครับดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพ ดูแลบ้านให้ปลอดภัยด้วย ฝากด้วยครับ